สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะพูดถึงคนสองประเภทนะคะ อืม คนสองประเภทบนโลกใบนี้นะคะ จะมีชื่นชมกับวิจารณ์ อืม ส่วนคนที่ชอบชื่นชมเราเนี่ย บางครั้งมันเป็นเรื่องดี แต่การชื่นชมที่ไม่จริงใจมันก็ไม่ดีนะคะ และถ้าชื่นชมเพื่อให้กำลังใจเนี่ยมันก็โอเค แต่เราจะชื่นชมอย่างไรให้เพื่อนเรามีกำลังใจหรือชื่นชมอย่างไรให้ลูกเรามีกำลังใจหรือชื่นชมอย่างไรให้นักเรียนเรามีกำลังใจ สมมติว่าคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ โอเค บางทีนะคะ เราอย่าไปดับฝันผู้อื่น อืม โอเค ให้ดู คนนี้แดดจ้ามากเลย เห็นไหมโอเค เข้าเนื้อหาเลยนะ ชื่นชมแบบไม่ให้คนอื่นน้อยใจหรือเสียใจหรือดับฝัน อืม สมมุติว่าพี่ต้นไม้ร้องเพลง มีคนชื่นชมว่าพี่ต้นไม้ร้องเพลงเพราะ แต่จริงๆแล้วพี่ต้นไม้ร้องเพลงไม่เพราะ คือเขาชื่นชมแบบว่าไม่ให้เราหมดกำลังใจ แต่สำหรับคำติชม เออ แล้วเราจะติชมอย่างไรไม่ให้คนอื่นเสียใจหรือเราจะติเราจะติชมอย่างไรไม่ให้คนอื่นแบบหยุดทำหรือดับฝันอะไรประมาณนี้ใช่ไหม สมมติว่า เอาเอายกตัวอย่างพี่ต้นไม้นะ สมมติว่าพี่ต้นไม้เนี่ยร้องเพลงอย่างเงี้ย เออ มีคนบอกว่าร้องเพลงผิดคีย์ร้องไม่เพราะ เออ ถ้าถ้าติชมแบบนี้ อ้าว พี่ต้นไม้ก็เริ่มคิดแล้ว ตรงกันข้าม ถ้าติชมแบบว่า พี่ต้นไม้ก็ ถ้าติชมแบบไม่แบบไม่ให้เสียใจนะ พี่ต้นไม้ก็ร้องเพราะนะ แต่ แต่เพิ่มหางเสียงนิดนึง ออกรอเรือรอริงให้มันชัดเจน แล้วพี่ต้นไม้จะร้องออกมาได้ดีเลย อย่างนี้พี่ต้นไม้มีกำลังใจนะ พี่ต้นไม้มีกำลังใจที่จะร้องต่อนะ เออ ถ้าเกิดติชมแบบร้องเพลงไม่เพราะเลย อืม ไม่ต้องร้องเลย อะไรแบบนี้ ใครเขาจะไปกล้าร้องอีก อืม การติชมที่มีมารยาทและให้กำลังใจผู้อื่นเนี่ย เราต้องรู้จักแนะนำ อืม แนะนำสิ่งเล็กๆน้อยๆ ทุกคนชอบคำติชม ติชมเพื่อ เพื่อพัฒนาตัวเอง เขารับฟัง แต่บางครั้งเราต้องติชมผู้อื่นให้เขามีกำลังใจนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่น หรืออยากจะให้กำลังใจผู้อื่นนี่ เราต้องติชมให้เป็นนะคะ อืม แต่ถ้าบอกว่าร้องเพราะมาก คนร้องนี่เขาไม่เชื่อ อืม เขาไม่เชื่อ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ทุกคนน่ะ มันสื่อสารได้ว่าคนนี้พูดจริงหรือไม่จริง แต่ทุกๆครั้ง ทุกๆคนที่เขาทำอะไรเนี่ย เขาออกสื่อเนี่ย เขารู้ตัวเขาเอง อืม เขารู้ตัวเขาเอง เขากลับไปดูเขาทำสิ่งที่เขาทำอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็จะดูจุดอ่อนของตัวเองว่า ตัวเองควรพัฒนาตรงไหนนะคะ เพราะว่าทุกๆคนน่ะมีความเก่งในตัว แล้วก็มีความกล้า แล้วก็เขาก็จะเริ่มพัฒนาในสิ่งที่เขามีจุดด้อยนะคะ อืม แต่ถ้าคนที่ถูกดับฝันเนี่ย ถ้าเป็นเด็กนะคะ ถ้าคนที่จิตใจไม่เข้มแข็งเนี่ย เขาจะไม่ทำเลยนะ เออ ระวังไว้นะคะ สมมติว่าใครมีลูกเนี่ย สมมติว่าลูกตัวเองน่ะ อ่า บอกว่าอยากจะเป็นโน่น อยากเป็นนี่ ความฝันของเขา ความฝันของเด็กอะ หรือว่าความฝันของผู้ใหญ่ก็ช่าง เราอย่าไปดับฝันเขา แล้วเรา แล้วเราอย่าไปบอกว่า คุณทำไม่ได้หรอก โน่นนี่นั่น อย่าไปดับฝันคนอื่น อืม ให้กำลังใจเขาเองเลย ให้กำลังใจเขา เขาเลยนะคะว่า หนูทำได้ เออ หนูอยากจะเป็นอะไร หนูทำได้นะ อืม คือแบบเนี้ย คือการเสริม ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเด็กนะคะ ยิ่งเด็กยิ่งให้กำลังใจดี อืม ถ้า เอ่อ ลูกของพี่ต้นไม้นะ สมมติว่าลูกพี่ต้นไม้เขาอยากจะเป็นนักวาดภาพหรือเป็นศิลปะอย่างเงี้ย เขาวาดภาพให้ดูอย่างงี้ พี่ต้นไม้ก็จะไม่บอก ไม่บอกว่าวาดไม่ดีวาดไม่สวยนะ เออ หนูเติมสีตรงนี้ไปนะลูก ทำอย่างนี้อย่างนี้แบบคือ ติแบบสอนน่ะ ติแบบสอนน่ะ อืม ติชมแบบให้กำลังใจ อืม สรุปคลิปนี้นั่นก็คือ ตอนแรกพี่ต้นไม้บอกว่าคนมีสองประเภทใช่ไหม คนติชมกับคนวิจารณ์เนาะ อืม สองข้อนี้เราต้องใช้ให้เป็นนะคะ วิจารณ์ให้เป็น ติ เอ่อ ชมให้เป็น อืม ไม่ใช่ วิจารณ์จนเขาไม่กล้าทำอะไรต่อ แล้วก็ถ้าชมก็อย่าชมมากเกิน อืม ถ้าชมมากเกินนี่เกินความจริงเขาก็สามารถรู้ได้ พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ